สวัสดีครับผมโป้งรับปสิทธิ์ศศินนนพรกอนนะครับเพื่อนๆครับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูถึงเรื่องของการทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องกรองน้ําใหม่ล่าสุดของโลก ecosphere ครับนะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ได้เครื่องมาเนี่ยนะโอ้โหประทับใจเนี่ยตอนแรกเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับติดตั้งง่ายมากครับแค่เรามีกองน้ําอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอาหัวมาใส่กึ๊กเดียวนะครับไม่เกิน3นาทีติดตั้งเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับแล้วเวลาเปิดง่ายมากครับเราเปิดน้ําตรงนี้ใช่ไหมครับเปิดน้ําปึ๊บนะฮะ อ่านี่คือน้ำปกติใช่ไหมครับนี่คือระบบน้ำปกติพอเราจะเป็นน้ำกรองนะครับแค่กด1ปุ่มเท่านี้ครับก็จะกลายเป็นระบบกรองน้ำทันทีนะครับนี่คือเครื่องว่าน้ำที่เรียกว่าติดตั้งง่ายที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยนะครับและเพื่อนๆครับวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาทดสอบว่าประสิทธิภาพของเจ้าเครื่องนี้นะครับที่มีระบบไส้กรอง3มชั้นบวกด้วยหลอด UV ที่เป็น Lifetime ไม่ต้องเปลี่ยนหลอด UV ตลอดอายุการใช้งานนะครับมันเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆครับ คืออย่างนี้นะครับน้ำเนี่ยนะครับเวลาเราเห็นน้ํามันมาแลวสะอาดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วนะครับน้ำเนี่ยมีการวัดคุณภาพทั้งหมด3อย่างคือ1กายภาพสีกลิ่นลดส2คือเคมีอันนี้ต้องทดสอบและ3คือจุลินทรีย์ต่างๆหรือที่เป็นเชื้อโรคนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทดลองอะไรมาอย่างกันนะครับก็เรามีน้าประปาอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันสะอาดหรือเปล่าเพราะอะไรเพราะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆน้ําที่มาเนี่ยนะครับมันมีความใสอยู่แล้วเพราะว่า มันมีการเติมสารบางอย่างลงไปนะครับผมจะทําการทดลองบางอย่างให้ดูนะครับสมมติะ่ตอนนี้นะครับเราสามารถจะเห็นความสกปรกของน้ําได้โดยผมจะมีสีแดงตรงนี้ครับอ่าผมจะใส่สีแดงลงไปในน้ํานะครับเพื่อให้เราเห็นว่าเวลาน้ำเนี่ยนะครับมันสกปรกมาเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรนะครับอ่านะครับขออนุญาตใส่สีเข้าไปเพื่อให้เรานะครับเห็นอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับน้ำเนี่ยนะครับเป็นสีแดงแล้วนะครับก็เราอาจจะเปรียบเทียบว่าน้ําสีแดงเนี่ยเหมือนเป็นสนิมหรือว่า สารปนเปื้อนมาก็ได้นะครับซึ่งนะครับเราจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับเนี่ยเป็นสีแดงเลยนะครับอ่าเราเห็นชัดเจนไหมครับนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับขออนุญาตใส่เพิ่มนิดนึงครับให้เราเห็นว่าเวลามันมาเนี่ยนะครับสีสีที่แดงเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรนะครับอ่าสมมติตอนนี้นะครับน้ําที่มาเนี่ยมันมีพวกสนิมและสารปนเปื้อนมานะครับทีนี้ผมจะเอาน้ําตรงนี้มาให้ดูก่อนครับว่าสีมันเป็นยังไงนะฮะเรากรองนี้นะครับหรือนะครับอ่าพอเห็นสีไหมครับ พอเห็นสีนะครับเห็นสีนะครับสีแดงนะครับเป็นน้ําที่เรียกว่ามีสิ่งสกปรกมานะครับทีนี้วิธีกรงง่ายมากครับเราต่อกับหัวก๊อกปั๊บเรากดปุ่มเดียวฟึ๊บนะฮะน้ำจะถูกไหลเข้าไปครับด้วยระบบการกรองไส้กรอง3ชั้นความละเอียดขนาด0.01ไมคอนเล็กแค่ไหนเอาเส้นผมคนเรามาผ่านแนวตั้ง6,000ส่วนคือความละเอียดของไส้กรองนี้นะครับและการฆ่าเชื้อโรคนะครับด้วยแสงอุลตร้าไวโอเลตนะครับโคคาโ์ดอแลม UV ใหม่ล่าสุดของโลกไม่ต้องเปลี่ยน UV ตลอดอายุการใช้งานนะครับการฆ่าเชื้อโรคตัวนี้ครับที่เราการที่เราต้มน้ําไว้นะครับน้ําเดือดร้อยองศา20นาทีติดต่อกันฉะนั้นเชื้อโรคเกลี้ยงไม่เหลือนะครับทีนี้น้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับน้ําที่เข้าเป็นสีแดงนะครับพอเรากรองมาปุ๊บนะครับแล้วเราเอาตัวนี้ไปกรองนะครับปั๊บนะเราจะเห็นว่าน้ําที่ออกมานะครับเป็นสีใส กิ๊กเลยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะครับระหว่างน้ําที่มีสีกับน้ําสีใสครับซึ่งเราบอกนะครับว่าแม้ว่าสารอะไรจะมาเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่านี่นะครับเป็นน้ําที่มีความสะอาดสูงมากนะครับไม่ว่าจะมีอะไรมาเป็นสีเป็นสนิมมามันจะเป็นน้ําที่เราสามารถที่จะดื่มได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมดื่มไม่ดูเลยครับโอ้โหนะฮรรสชาติสุดยอดมากครับนะครับทีนี้นะครับอ่ะที่เรามีน้ําที่มีสีแดงใช่ไหมครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าแล้วทําไม เวลาน้ำมันมาเนี่ยนะครับเราถึงไม่เห็นสีของมันถูกไหมทาไมน้ําที่มาเนี่ยที่เราบอกว่าน้ํามันไม่ได้สะอาดครับทําไมมันถึงไม่เห็นสีของมันเพราะว่ามันมีการเติมสารบางอย่างลงไปครับที่เราเรียกว่าคอรีนนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับเวลาน้ําประปามาเนี่ยนะครับแล้วมันมีคอรีนมาเนี่ยนะเราจะไม่สามารถเห็นสีของน้ําได้เพราะอะไรเราดูนะครับสมมติน้ำเนี่ยเต็มไปด้วยสนิมสีแดงถูกไ่ะ แล้ววันนี้นะครับนี่คือคอรีนน้ำครับคอรีนน้ำเนี่ยเป็นสีใสนะครับผมจะหยดคอรีนเนี่ยลงไปในน้ําที่มีสีแดงคือน้ําที่มีสารปนเปื้อนนะครับหยดเลยนะครับอ่าหนึ่งหยดฟืดนะฮะอ่านะหยดไป2หยดนะครับ3หยดนะฮะคอรีนเนี่ยมันจะมีกลิ่นคล้ายๆสาวว่ายน้ำเวลาเราไปว่ายน้ำเนะครับพอเราหยดไปในน้ำนี่นะครับถ้าเราสังเกตเห็นใช่ไหมพิมอ์มันดูสีนะครับสีเนี่ยจากสีชมพูเข้มตอนแรกนะครับพอเราเริ่มหยดคอรีนลงไปนะผมจะเริ่มคนนะครับเพื่อให้คอรีนนะครับมันไปทั่วน้านนนะะเเรรห็ัคบ เห็นไหมฮะความใสของน้าเนี่ยเห็นไหมสีชมพูมันเริ่มค่อยคาจางลงไปครับแปลว่าคอลอรีนครับมันมีฤทธิ์ในการที่ทําให้สีเนี่ยมันจางลงไปก็แปลว่าสมมุติน้าเนี่ยมีสนิมมาซึ่งมันมาจากไหนท่อเราไหมครับท่อเราท่อประป,ะปาบ้านเราไม่เคยเปลี่ยนมาร้อยปีนะครับต่อให้น้ํามันมาต้นทางสะอาดยังไงแต่ถ้าปลายทางม,มันมีสนิมมันมีสนิมได้ครับแต่เราไม่เห็นอันตรายคือเราไม่เห็นครับเพราะมันใสอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะ พอน้ามีคอรีและใสปิ้งเลยนะครับทีนี้เราจะรู้แน่ว่าน้ําที่ใสแบบนี้นะครับมันมีคอรีนะครับการทดสอบทาอย่างนี้นะครับการสอบทางนี้นะครับเราจะมีสารทดสอบคอรีนนะครับเป็นสารตัวนี้นะครับทดสอบคอรีครับเราดูนะครับผมจะเอาน้ํานะครับที่ยังไม่ผ่านระบบการกรองออกมา1แก้วนะครับหรือนี่นะครับใสปิ้งนะครับสารทดสอบคอรีนมีสีใสเช่นเดียวกันเราดูนะครับ สีใสกับสีใสถ้ามีคอรีนจะเป็นสีอะไรดูนะครับกด1 2 3่งสองสามีกลายเป็นสีเหลือง si <men> ไม่เห็นไหมครับแสดงว่าวันนี้ครับน้ําที่มาเนี่ยเราสามารถทดสอบได้เลยว่ามีคอรีนหรือเปล่าด้วยการใส่สารทดสอบคอรีนลงไปเห็นไหมครับนี่คือการที่มีคอรีนน้าจะเป็นสีเหลืองเห็นไหมฮะอ่าทีนี้ประเด็นก็คือว่าแล้วมันมีคอรีนเนี่ยแล้วมันเป็นยังไงถูกไหมครับพิมพ์ไครับคอรีนไม่ได้อันตรายนะครับเพราะเราว่ายน้าในสระได้ถูกไหมคอรีนไม่ได้อันตรายแต่ที่อันตรายคืออะไร reproduce. คือคอรลีนที่โดนความร้อนครับแล้วมันมาจากไหนแล้วมันเข้าสู่ร่างกายได้ยังไงเพื่อนเพครับผมถามว่าวันนี้เรากินข้าวถูกไหมเวลาเราซาวข้าวเนี่ยเราใช้น้ําประปาใช่หรือไม่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราซาวข้าวด้วยน้ําที่มีคอรลีนเพื่อนเพครับเราดูนะครับในมือของผมนี่นะครับจะเป็นน้ําที่มาจากน้ําประปนาครับสูดแล้ววัวนนี้นะครับเราไม่รู้ใช่ไหมาะว่ามันม,มีสารอะไรมาใช่ไหมอ่าแล้วก็ การเตรียมซาวข้าวตามปกตินะครับเราใส่น้ำไว้ในแก้วใช่ไหมครับอย่างนี้นะครับเราใส่ไว้ในแก้วนะครับเห็นไหมฮะอันนี้คือน้ำน้ำใสนะครับแล้วเราวางไว้อย่างนี้นะครับแล้วเราทําอะไรเราทดสอบก่อนว่าในน้ำตรงนี้มีคอลีนจริงหรือไม่ด้วยการหยดสารทดสอบคอเีนเข้าไปใช่ไหมครับสารทดสอบคอรีนไปเจอกับน้ำใส่ที่มีคอเีนใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นสีอะไรครับเมื่อกี้สีสีเหลืองใช่ไหมอ่าสีเหลืองนะครับโอเคนะครับอ่าทดสอบไปนะครับนี่ฮะทดสอบคอเีนนะครับ โอ้โหเห็นไหมครับแสงว่าน้ําท mm ี hmm. ่มาเนี like like ่ยมีคลอรีนเต็มเมเลยครับสีเหลืองอ้อยเลยนะครับคลอรีนเต็มเตมครับเห็นไหมครับสีเหลืองอ้อยเนี่ยนะครับทีนี้นะครับแล้วเวลาเราซาวข้าวแหะครับนะเพื่อเราเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับอยากให้เราเห็นว่าน้ํานี่นะครับมันมีคลอรีนมาขนาดนี้นะครับอ่าให้เราเห็นภาพชัดเจนนะครับน้ําที่มีคลอรีนใช่ไหมก็จะเป็นสีเหลืองนะอย่างเงี้ฮะอย่างนงี้นะอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพอเราเริ่มต้นในการซาวข้าวด้วยน้ําที่มีคลอรีนนะครับมันจะเป็นนอย่างไรระคับ ดูนะครับผมจะมีข้าวสารอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะใส่ข้าวสารเนี่ยลงไปในน้ําที่มีคอรีนนะครับแต่เราจะเห็นได้ว่ามีคอรีนเพราะมีสีเหลืองใช่ไหมครับผมขออนุญาตใส่ข้าวลงไปนะครับวันนี้นะครับเราจะกินข้าวใช่ไหมเราก็หุงข้าวปกติครับด้วยการที่เราก็ไม่รู้ครับเพราะว่าเราก็เอาน้ําปปาซาวข้าวอยู่แล้วใช่ไหมอ่าเพราเราใส่ข้าวลงไปเนี่ยนะครับพื่น้ครับเราจําได้ไหมว่าสมัยเด็กเนี่ยพ่อแม่เราสอนว่าเวลามีไอ้น้ําในนาฬิกาทํายังไงเอาใส่ข้าวสารถูกไหม พอข้าวสารมีฤทธิ์อย่างหนึ่งครับเพื่อนเข้าวสารเนี่ยนะครับมันจะสามารถดูดซึมสารเคมีเนี่ยเข้าไปได้เพื่อนๆครับเราดูนะครับจากน้ําที่ตอนแรกเนี่ยมีสีเหลืองอ่อยเลยใช่ไหมพอเราคนไปคนมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าเวลาเราซาวเข้าไปซาวเข้ามานะครับน้ําที่มีสีเหลืองเข้มตอนแรกเราเห็นไหมสีของ,ม,ม,ง,งอมันเริ่มจางลงเรื่อยๆมันเริ่มจางลงเรื่อยๆแล้วเพื่อนๆครับ เราจะทิ้งว่าอย่างนี้เพราะว่าสีตรงนี้เดี๋ยวมันจะค่อยๆจางลงไปจาง,งไปขณะที่เรากําลังทาการทดลองนี้เลยนะครับเพราะอะไรเพราะข้าวสารมีฤทธิ์ในการดูดซึมสารเคมีเข้าไปทีนี้ประเด็นคือว่าคอรีไม่น่ากลัวแต่ความน่ากลัวคือคอรีเมื่อเจอความร้อนคอรีเมื่อเจอความร้อนจะแปลสภาพเป็นสารตัวหนึ่งชื่อว่าคโลโรฟอร์มซึ่ง เป็นสารตั้งต้นของการก่อให้เกิดโรคมะเร็งในร่างกายเราได้มันเป็นสารที่อันตรายนะครับและนั่นคือสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับแต่เพื่อนครับเมื่อบ้านเรามีชื่องมันน้าตัวนี้นะครับอะไรเกิดขึ้นเพื่อนๆจาได้ไหมครับว่าเมื่อกี้เราทดลองน้ําที่มีสีแดงจาได้ไหมเราคงรู้จักเครื่องกรองน้ําที่เป็นระบบ2ท่อใช่ไหมครับที่เป็นรับเรซินกับคาร์บอนเพื่อนหครับเครื่องมอนน้ำระบบสองท่อแบบนี้นะครับเพื <c oughs> ่อนๆน้ําที่มีสีแดงใส่เข้าไปนะแดงยังไงออกมาแดงเหมือนเดิม ออกมาแดงเหมือนเดิมนะครับแต่เรามองไม่เห็นไงถูกไหมเพราะว่าเวลามันมีสนิมเรามองไม่เห็นแต่ผมจะบอกว่าเครื่องแบบนี้สองไส้แบบนี้มันไม่ได้กรองอะไรนะครับแต่ประเด็นคือวันนี้เนี่ยนะครับน้าที่มีสีตรงนี้อย่างที่บอกคือมันมีคอรีนเข้มข้นมาใช่ไหมนะครับเราจะดูว่าพอมันกรองผ่านเครื่องกรองของเรานะครับที่มีความละเอียดระดับ0.1ไมครนะครับสามารถดูดซับคอรีนได้แบบ100%เป็นเป็นยังไงนะครับอ่ะเราดูนะครับผมกดตรงนี้ครับปุ่มเดียวครับ น้ำจะผ่านเครื่องกรองและกลายเป็นน้ำที่ถูกกรองมานะครับใสสะอาดนะครับอ่าเราดูนะครับนี่น้ำใสๆแบบนี้จะรู้ได้อย่างไรว่าไม่มีคลอรีนถูกไหมแน่นอนครับเราก็จะทดสอบสารทดสอบคลอรีนลงไปถูกไหมผมหยดนะครับเห็นไหมครับยังคงใสเหมือนเดิมแปลว่าน้ำตรงนี้เป็นน้ำที่ปราศจากคลอรีนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นนะครับเราดูนะครับน้ำนี้ไม่มีคลอรีนใช่ไหมดูนะครับผมจะใส่นิดงนะครับปึ๊บ ไม่เปลี่ยนสีถูกไหมเพราะไม่มีคลอรีนถูกไหมแต่ดูนะครับพอปรับเป็นน้ําปกตินะครับปึ๊บดูนะฮะน้าใสนะเราดูนี่นะครับนิดเดียวมันจะตรวจสอบรู้เลยว่ามีคลอรีนจากน้ําใสใสดูนะครับเื้เหลืองทันทีเห็นไหมครนี่คืออันตรายของการที่เราเนี่ยไม่รู้ว่าในน้ำเนี่ยมันมีสารอะไรปนเปื้อนมาด้วยนะครับอ่าเราสังเกตไหมครับตอนนี้เนี่ยนะครับเข้าสารที่เราเริ่มกรองไว้ตอนแรกเห็นไหมครับที่เราซาวไว้ตอนแรกเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ตัวคอรีเนี่ยมันถูกเข้าไปในข้าวและข้าวไปไหนข้าวก็เข้าสู่ร่างกายเราแล้วโคโลฟอร์มไปไหนก็เข้าสู่ร่างกายเลยครับนี่คืออันตรายมากนะครับโอเคนะครับและนี่คือเรื่องของการความสามารถในการกองกองคอรีนได้นะครับแบบ100%เต็มนะครับนี่คือเรื่องของการกองคอรีนนะครับทินนะครับเพื่อนๆเ,เรื่องต่อไปครับที่เป็นเรื่องที่มีคนถามกันมากก็คือว่ามีคนถามว่าคุณโป้งแล้วน้ำเนี่ยที่เราผ่านการกองเราได้นะมันมีแร่ธาตุหรือเปล่า แปลว่าอะไรคนไหมครับเราเคยได้ยินใช่ไหมว่าการกรองน้ําหรือน้ําบางอย่างนะครับมันสามารถที่จะไม่มีแรทธามาเลยนะครับซึ่งถามว่าดีหรือไม่ดีก็ต้องถามนี้ครับว่าวันนี้เรารู้จักน้ําที่ไม่มีอะไรเจือปนเลยไหมน้ําที่สะอาดบริสุทธิ์ที่สุดเรารู้ไหมครับมันคือน้ําอะไรถูกต้องครับมันคือน้ําที่อยู่ทางมุมนี้ครับนี่ครับนี่คือน้ํากลั่นบริสุทธิ์ครับไม่มีแรทธา ไม่มีสารประกอบใดๆเลยเพราะว่ามันต้องใช้เติมแบตเตอรี่เพื่อนๆครับการไม่มีแร่ธาตุอันตรายยังไงถ้ามันกินไม่มีแร่ธาตุดีเนี่ยเราก็ต้องกินน้ํากันแล้วจริงปะ่ะแต่เขาไม่ให้กินครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีแร่ธาตุกินเข้าไปเนี่ยจะเกิดการไม่สมดุลบางส่วนในร่างกายมันจะดึงแมกนีเซียมแคลเซียมเนี่ยออกมาจากกระดูกก่อให้เกิดโรคก,กระดูกพุนในอนาคตได้นะครับทีนี้การทดสอบแร่ธาตุเนี่ยจะทดสอบอย่างไรอย่างนี้นะครับ ผมจะมีนะครับน้ำยาทดสอบแร่ธาตุนะครับซึ่งน้ำยานี้นะครับจะมีสีน้ำเงินเข้มอ่าทีนี้เวลาทดสอบนี้นะครับผมจะเอาแก้วนี้มานะครับแล้วก็ใส่น้ําที่มีความบริสุทธิ์สูงสุดลง,งไปคือเป็นน้ําที่ไม่มีแร่ธาตุเลยก็คือน้ <adows imo S 2> <ๆ S 1> ํากลั่นนั่นเองนะครับอ่าเราใส่ไปนะครับนี่เห็นไหมพอเราใส่ไปในน้ําก็คือสีใสเราไม่รู้ไม่มีแร่ธาตุใช่ไหมรู้ได้ยังไงเราต้องหยดสารทดสอบอันนี้คือเรื่องที่2องดูไหมการทดสอบเคมีนะครับอย่างนี้ครับสารทดสอบแร่ธาตุมีสีน้ำเงินเข้ม เราใส่ไปนะครับถ้าไม่มีแร่ธาตุเลยนะครับสีที่ออกมาจะเป็นสีน้ําเงินเข้มเหมือนเดิมนี่คือการที่น้ําตรงนี้นะครับไม่มีแร่ธาตุเลยการสีน้าเงินเข้มนะครับนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชั่งไว้ทีนะครับเราจะได้เห็นสีนะครับนี่คือน้ําที่ไม่มีแร่ธาตุเลยซึ่งไม่เหมาะกับการดื่มนะครับไม่เหมาะกับการดื่มนะครับทีนี้เรามาดูว่าอะและน้ําดื่มบรรจุขวดทั่วไปมีแร่ธาตุแค่ไหนนะครับขออนุญาตนะครับนี่ขวดนี้ครับ คือน้ำดื่มบรรจุขวดยี่ห้อยอดนิยมนะครับก็ครึ่งลิตรประมาณสัก6กถึงเบาทลิตรหนึ่งก็10กว่าบาทนะครับอ่ะดูนะครับผมจะใส่ตัวนี้ลงไปครับในแก้วนะครับนะครับน้ำมาใสๆนะครับทดสอบแร่ธาตุทำไงครับหยดสารทดสอบแร่ธาตุลงไปนะครับซึ่งถ้ามีแร่ธาตุต้องกลายเป็นสีอะไรครับสีม่วงถูกไหมนะครับไม่มีเป็นสีน้ำเงินนะครับผมหยดเลยนะครับปึ๊บเนายเราจะเห็นว่าในน้ําดื่มบรรจุขวดขวดนี้นะครับมีแร่ธาตุผสมอยู่บ้างถูกไหมเพราะว่าสีของมันเนี่ย เป็นสีม่วงอ่อนถูกไหมครับนี่นะอันนี้คือน้ําดื่มบรรจุขวดนะครับที่ขวดครึ่งลิตรเนี่ยประมาณราคาประมาณ6บาทห้าบหบาทนะครับอ่ะทีนี้นะครับเรารู้ว่าน้ํานี่มีแร่ธาตุนะครับแต่เพื่อนๆครับถ้าเรากําลังพูดถึงน้ําซึ่งมีแร่ธาตุที่มีประโยชน์อยู่เต็มเรานึกถึงน้าแร่แบบไหนขวดนี้ไงครับเพื่อนๆน้ําแร่ยี่ห้อนี้นะครับนะครับที่มีฝาสีน้ําเงินนะครับเป็นน้ําแร่ที่ครึ่งลิตรเกือบ50บาทแปลว่า1ลิตรเนี่ย เกือบหนึ่งร้อยบาทราคามันแพงกว่าน้ำมันเพราะอะไรใสๆเราไม่รู้ใช่ไหมเราต้องทดสอบครับพื้นไหมครับอ่ะเรามาแล้วนะครับเราใส่เลยครับปื๊ดนะครับความใสนี่นะครับเราไม่รู้มีแร่ธาตุใช่ไหมจะรู้ก็คือหยดทดสอบแร่ธาตุลงไปใช่ไหมครับซึ่งถ้ามีแร่ธาตุเป็นสีะไรครับสีม่วงใช่ไหมครับเราดูนะครับปื๊ดโอ้โหพื้นไหมครับปริมาณแร่ธาตุเราดูเทียบกับน้ำบรรจุขวดยี่ห้อแรกเห็นไหม แระธาตุที่เข้มข้นนั่นคือสารประกอบที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็น ium, cium, ide, แมกนีเซียมแคลเซียมฟูอิไลธาตุเหล็กต่างๆครับซึ่งเราสามารถที่จะหาซื้อน้ำแร่แบบนี้ได้ตามร้านทั่วๆไปซึ่งคนก็ไม่ไซื้อเพราะาราคามันสูงจริงไหมทีนี้ประเด็นคือว่าแล้วน้ำที่ออกมาของเราเนี่ยจะมีแร่ธาตุอยู่ระดับไหนถูกไหมอ่ะเราลองดนูนะครับเรากดปี่ตรงนี้นะครับน้ำปราปามาปุ๊บนะครับผ่านระบบไส้กรองสามชั้นซูปเปอร์หลอดยูกดปั๊บครับ เป็นน้ำกรองนะครับอ่าตัวนี้เป็นน้ำกรองนะครับผมเอานี่ะครับกรองน้ําลงมานะครับความสุดยอดของไส้กรองคืออะไรรู้ไหมครับมันกรองทุกอย่างได้หมดยกเว้นแร่ธาตุที่มีประโยชน์กับร่างกายดูนะครับผมจะหยดสารทดสอบแร่ธาตุลงไปนะครับอ่านะครับปื๊ดปื๊ดเพื่อนๆครับเราดูสีครับสีเนี่ยคือชมพูเข้มเลยใช่ไหมครับเพื่อนเื่อดูดูครับผมจะมาวางเทียบนะครับโอ้แสดงว่า น้ำของเราเนี่ยนะครับเห็นไหมมีแร่ธาตุสูงมากเหมือนกับน้ําแร่เลยนะครับและนี่คือคุณภาพน้เของเราครับของเรานะครับคงแร่ธาตุที่มีประโยชน์ทุกอย่างครับทําให้เราเนี่ยได้แร่ธาตุที่มีประโยชน์เนี่ยเข้าไปทุกวันนะครับโอเคนะครับนี่คือเรื่องของการทดสอบแร่ธาตุในน้านะครับและเรื่องสุดท้ายวันนี้นะครับคือหลายคนนะครับคงเคยได้ยินมาว่าคุณโป้งแล้วน้าเนี่ยมันจะมีน้ําที่มีเกี่ยวกวับค่าความเป็นกรดเป็นด่างถูกไหมเรากําลังพูดถึง ค่า pH ของน้ำหรือความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำเราคงเคยได้ยินว่าเขาอยากให้เราเนี่ยนะครับกินน้ำที่มีความเป็นด่างเล็กน้อยถูกไหมเพราะว่าน้ำที่มีความเป็นด่างนน่งจะดีกว่าน้ำที่มีความเป็นกรดสูงใช่ไหมครับทีนี้นะครับเพื่อนๆครับการทดสอบค่า pH ทดสอบยังไงเราคงได้เคยเรียนเรื่องของกระดาษลิสมัตใช่ไหมครับนี่ถูกไหมเนี่ยฮะนะฮะค่า pH ที่น้อยคือความเป็นกรดสูง ค่า pH ที่เยอะคือความเป็นด่างและตรงกลางเนี่ยคือเล็กเจ็ดนะครับผมขออนุญาตตั้งไว้ตรงนี้นะครับเราจะได้เห็นสีเทียบอย่างชัดเจนนะครับอ่าทีนี้นะครับเราจะมาดูกันว่า <S <s <cor ks> น้ําแต่ละอย่างที่เรามีนะครับความเป็นกรดเป็น <s> ด่างเนี่ยประมาณไหนนะครับขออนุญาตไปที่น้ํากลั่นก่อนนะครับเราจะมาดูว่าทําไมน้ํากลั่นเนี่ยเราถึงไม่ควรทาน thankfully. นอกจากไม่มีแร่ธาตุแล้วนะครับความเป็นกร <sk r isa> ดเป็นด่างของน้ําตรงนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับขออนุญาตบีบใส่แก้วนะครับโอเคชัดเจนนะครับ การทดสอบอันนี้ครับใช้สารทดสอบค่า ph กดด่างนะครับเราใส่นี้เข้าไปครับดูนะครับปึ๊ดปื๊ดอ่าอันนี้คือน้ำกันนะครับเห็นไหมครับเราดูสีครับสีของน้ำกันนะครับสีของน้ำกันนะครับขออนุญาตนะครับพอดีอันนี้ช้อนช้อนอาจจะเลอะเมื่อกี้นิดบนึงนะครับขออนุญาตเอาใหม่นะครับขออภัยครับพอดีช้อนนะครับมันเลอะน้ำไปกินหนึ่งครับเอาใหม่นะครับขออนุญาตนะครับน้ำกันนะครับผมใส่น้ำกันนะครับลงมาอางนี้นะครับนี่คือน้ำกันนะครับ นะครับอ่าแล้วเราหยดสารทดสอบนะครับก็คือทดสอบค่า pH นะครับว่ามันจะตกไปที่สีไหนนะครับดูนะครับหรืออ่าเห็นไหมครับเป็นสีอะไรครับสีเหลืองถูกไหมนี่สีเหลืองแสดงว่าค่า pH ประมาณเท่าไหร่ครับ5 5ถึง6แสดงว่ามีความเป็นกรดไม่ดีกับสุขภาพโอเคไหมครับนี่คือน้ำกั่นฉะนั้นเราไม่ควรดื่มน้ำกั่นนะครับทีนี้เราไปดูว่า แล้วน้ำอัดลมในท้องตลาดล่ะค่า pH ประมาณไหนนะครับนี่คือน้าอัดลมที่มีสีใสนะครับเพื่อนๆครับโอเคนะครับดูพร้อมกันนะครับผมจะใส่น้าอัดลมนะครับลงไปนะครับนี่นะครับน้าอัดลมนะครับน้าอัดลมนะครับแล้วก็ใส่สารทดสอบค่า pH ลงไปนะครับนี่เป๊ดฟุดโอ้น้ําอัดลมนั้นมีค่า pH ที่น้อยกว่า น้ำกันอีกถูกไหมเพราะมันเป็นกฎไงครับนี่ไงประมาณ4ี่กว่าซึ่งเราก็รู้แล้วว่าการกินน้ำอันลมไม่ดีแต่สุขภาพจริงหรือไม่อ่ะทีนี้มาดูว่าแล้วน้ำแร่ราคาสูงที่อยู่ตรงนี้นะครับของผมเนี่ยมีค่า pH เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับขออนุญาตใส่แก้วนะครับอ่านะฮะนี่น้ำแร่นะครับซึ่งลิตรหนึ่งนะครับตกลิตรหนึ่งเนี่ยเกือบ100บาทนะครับจะมีค่า pH เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับดีกับสุขภาพอย่างที่เราเข้าใจจริงหรือไม่นะครับนะครับ ทดสอบสาร pH นะครับก็คืออันนี้นะครับอ่าทดสอบนะครับอื้ออ๋อเป็นสีเขียวครับสีเขียวแสดงว่ามีค่า pH เท่าไหร่ครับประมาณ7.5ขึ้นไปเห็นไหมนั่นแสดงว่าน้ำแร่เนี่ยมีความเป็นด่างที่เหมาะสมกับร่างกายเพราะว่าจะทําให้ร่างกายครับมีสุขภาพที่ดีขึ้นเพราะเรากินน้ําที่มีค่าเป็น pH เป็นเป็น,เป,นเป็นด่างอ่อน,ออนใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูว่าแล้วนะครับน้ํากรองของเรานะครับจะ มีค่า pH ประมาณไหนนะครับเหมือนเดิมครับน้ําปกติมาเป็นแบบนี้นะครับเราต้องการเป็นน้ากรองที่สะอาดนะครับบริสุทธิ์กดปั๊บนะครับเป็นน้ํากรองนะครับเราเอาแก้วนี้นะครับมาลองนะครับอื๊ดนี่นะครับน้ําใสๆแบบนี้จะรู้อย่างไรละว่ามีค่า pH เท่าไหร่แน่นอนเราก็ทดสอบเหมือนเดิมนะครับผมหยดลงไปนะครับปื๊ดอ้เป็นสีเขียวนะครับเห็นไหมครับแสดงว่าในน้ําของเราที่ผ่านอีโคสเฟียนะครับ มีค่า pH นะครับดุดดังน้ําแร่นะครับซึ่งมีประโยชน์มากกับร่างกายเพราะว่าพอเรากินน้าที่มีด่างเนี่ยมันก็จะปรับสมดุลต่างต่านร่างกายเราไปนะครับและนี่นะครับคือ4การทดสอบนะครับเรื่องที่1คือสารปนเปื้อนเรื่องที่2คือคอลีนใช่ไหมเรื่องที่3คือทดสอบแร่ธาตุและเรื่องที่สคือทดสอบค่า pH ในน้ำพื่ไหมครับบทสรุปของเครื่องวาน้ําตัวนี้นะครับผมคงต้องบอกว่า มีคนถามว่าแล้วความละเอียดที่คุณโป้งบอกมาเยอะ0.01มิลคอนเนี่ยมันละเอียดแค่ไหนคุณแม่ครับเอาเป็นว่ามันกรองได้ละเอียดมากกว่าไตคนเราอะครับความละเอียดของมันอะกรองได้มากกว่าไตของคนเราแต่ยังคงไว้ซึ่งแร่ธาตุที่มีประโยชน์หลอด UV เราฆ่าเชื้อโรคทุกชนิดที่มีในโลกใบน,นี้เพียงแค่น้ำผ่านแล้วจุดขายคือหลอด UV เป็น lifetime UV ไม่ต้องเปลี่ยนหลอด UV ตลอดอายุการใช้งานนะครับอ่ะทีนี้เรามาถึงแล้วว่าคุณโป้งหูฟังแล้วดีมากนะแล้วราคาของเครื่องกองน้ํานะครับเป็นอย่างไรนะครับราคาเนี่ยสูงไหมนะครับเหมาะสมกับเราไหมนะครับพี่ไหมครับผมก็ต้องถามว่าพอเราพูดถึงเรื่องราคานะครับเราคิดว่าถ้าเราใช้จ่ายนะครับราคาถูกนะกับระบบกองน้ําบางอย่างยกตัวอย่างเช่นเราใช้จ่ายราคาถูกนะครับกับระบบไส้กองอย่างนี้ถูกไหม เราซื้ออาจจะซื้อมาไม่เท่าไหร่จริงป่ะแต่คาถามคือว่าแล้วเราซื้อมาทําไมเพราะอะไรมันไม่กรองถูกไหมมันไม่กรองฉะนั้นอย่างเงี้ยคือแพงถูกไหมครับแต่เมื่อเราพูดถึงคุณภาพของเครื่องน้ําตัวนี้นะครับแร่ธาตุอยู่ครบค่า pH เป็นบวกทดสอบเหมือนกับน้ําแร่ที่ราคาลิตรนึงนะครับหลายหัวราเกือบร้อยบาทนะครับเพื่อนเอครับแล้วมันราคาเหมาะสมยังไงอย่างนี้นะครับเพื่อนเอครับเครื่องมอน้ําตัวนี้นะครับสามารถ ใช้งานได้นะครับยาวนานโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนหลอด U v บนะครับทีนี้ราคาเป็นยังไงบ้างน,นะครับสมมุตินะครับว่าวันนี้เนี่ยเราซื้อเครื่องมาน้ํานี้มาอันนี้สมมุตินะเราซื้อมาใช้1ปีมาถือว่า1ปีแล้วเราทิ้งเลยสมมุตินะครับ1ปีนั้นมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับเครื่องมาน้ําตัวนี้นะครับราคาของมันนะครับคือ23,500บาทสามารถกองน้ําได้ทั้งหมดเนี่ยห้าพลิตรสมมุติแค่1ปีนะไส้กองมาพร้อมใช้ได้่ปีนะครับ เราหารค่าน้ำออกมาครับจะตกอยู่ที่ลิตรละ4.5บาทต่อลิตรเท่านั้นก็เอาเป็นว่าถูกกว่าน้ําที่เราเห็นตรงนี้แล้วก็ถูกกว่าน้ําแร่ตรงนั้นมหาสารเป็น10เท่าเห็นไหมครับนี่คือถ้าเราใช้ปีเดียวนะแล้วเราทิ้งไปเลยนะครับแต่ไม่มีใครใช้เครื่องมือน้ําปีเดียวจริงไหมครับเพราะเครื่องมือน้าตัวนี้ไม่ได้ถูกออกแบบให้ใช้เพียงแค่ปีเดียวถูกปะในปีต่อไปเราทําอะไรเราเปลี่ยนไส้กรองแต่ไม่ต้องเปลี่ยนหลอด UV เพราะว่าเป็น life time โอเคไหมครับเพื่อนๆครับ สมมุติเราใช้ที่10ปีสมมตินะ10ปีนะครับซื้อ1เครื่องมาพร้อมกับไส้กรอง1 1ปีถูกไหมแล้วแต่ละปีแต่ละปีเราต้องซื้อไส้กรองเปลี่ยนสมมุติปีละครั้งใช่ไหมครับ้ครับตลอด10ปีนี้เรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับอย่างนี้ครับเครื่องอวน้ำเนี่ย23,500บาทถูกไหมนะไส้กรอง5,000กว่าบาทคูณ9ปีออกมาเนี่ยจะเป็นมูลค่าที่เราต้องใช้ทั้งหมด10ปีนะ74,350บาท ใน74,000พกว่าบาทนะครับสามารถกรองน้ำได้สิปีคือ5 2 0 0 0ลิตรพอเราหารกันปุ๊บนะครับคุณจะได้น้ำราคาลิตรละบาทกว่ากวาครับคพืนเพื่นอนครับเราเห็นความประหยัดของมันไหมครับการไม่วนะ่านักวันนี้นะครับพอเรามีเครื่องกรองน้ำตัวนี้ติดอยู่ที่บ้านเราลืมเรื่องของน้ำประจุขวดได้เลยแล้วเราสามารถได้น้ำเฉลี่ยลิตรละบาทกว่ากวาซึ่งถูกกว่าน้ำขวดทุกยี่ห้อที่มีขายณนะตอนนี้ มันเป็นเครื่องที่ทำให้เรานะครับประหยัดเงินระยะยาวมากนะครับในเรื่องสุดท้ายครับเพื่อนเรื่องนี้เรื่อนที่สำคัญมากผมอยู่ในตลาดเครื่องกองน้ํานะครับมาหลายปีเพื่อนรู้ไหมครับความอันตรายของมันคืออะไรความอันตรายของน้ําดื่มนะคือถ้าไม่มีเครื่องกองน้ําตัวนี้อะไรกองสิ่งสกปรกคําตอบคือไตครับถ้าไม่มีเครื่องกองน้ํา ตัวกองสิ่งสกปรกคือไตใช่ไหมเพื่อนเพื่อนเคยได้ยินคนที่อายุไม่เยอะแต่เป็นไตวายไหมทั้งนี้เขากินทุกอย่างปกติมันเป็นเรื่องน้ําดื่มครับมันเป็นเรื่องน้ําดื่มครับแล้วเวลามีปัญหาเรื่องไตเราคิดว่ารักษาโรคไตเท่าไหร่เพื่อนๆนครับถ้าไตวายแล้วนะครับถ้าไตมันวายแล้วนะเราผ่าตัดออกอย่างเดียวนะครับเราเคยยินคนที่เหลือไตข้างเดียวใช่ไหมครับนั่นยังไม่รวมถึงถ้าเราต้องฟอกไตนะครับเสียเงินหูเดือนหนึ่งเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ ผมกำลังพูดถึงว่านะครับวันนี้นะครับเครื่องอานัทอีโคสเฟียตัวนี้นะครับมันทําหน้าที่แทนไตของเราคุณเพืนเ่นครับวันนี้นะครับ e ีโคสเฟียนะครับมูลค่า20,000ืกว่าบาทนะค่าแม่แทนน,นตกเป็นต่อเดือนเนี่ยประมาณห้า้อยบาทผมถามว่าบ้านหนึ่งบ้านซื้อน้ําดื่มต่อเดือนเกินห้าร้อยไหมคำตอบคือเกินถูกไหมเกินแน่นอนแต่ประเด็นคือถ้าเราไม่มีเครื่องกองน้ํา เครื่องกองธรรมชาติของเราคือไตถ้าไตาพังหรือไตเสียเราเสียเงินเนี่ยเป็นแสนบาทไม่นับการที่ต้องเสียเงินฟอกไตเดือนหนึ่งเนี่ยเป็นพันหรืออาจจะเป็นหมื่นบาทผมกำลังพูดถึงว่าวันนี้ครับให้เครื่องกองน้ําอีโคสเฟียนะครับทําหน้าที่ดูแลสุขภาพน้ําของเราและครอบครัวจากนี้เป็นต้นไปเพื่อทําให้ไตของเราไม่ต้องมา จัดการกับเรื่องของเสียในน้ําสิ่งที่ได้คืออะไรครับสุขภาพเราได้แน่นอนถูกไหมครับนะครับคุ้นไหมครับและนี่ครับคือความสุดยอดของเครื่องกรองน้ำอีโคสเฟียนะครับต้องบอกนะว่าจากประสบการณ์ของผมนะครับผมโป้งระพสิทธ์นะครับผมผ่านประสบการณ์ทํากรองน้ํานะครับมาหลายปีนะครับนี่คือครั้งแรกที่ผมได้เห็นความละเอียดที่สุดคือ0.1ไมครนนี่คือละเอียดมากนะครับ และเป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอระบบ UV ที่ไม่ต้องเปลี่ยนหลอด UV ตลอดชีวิตนะครับเวลาเปลี่ยนไส้กกองง่ายมากครับเพื่อนๆขออนุญาตนะครับเปิดฝาปั๊บเราถอดไส้กรองออกปั๊บเสียปั๊บกุ๊บเสร็จเลยเปลี่ยนไส้กกองจบภายในเวลาไม่ถึง1นาทีติดตั้ง3นาทีเสร็จแล้วมูลค่าเครื่องเอน้ําตัวนี้ครับเราอย่างที่บอกคือหารออกมาต่อปีเนี่ยนะครับอยู่ถูกมากครับเพื่อนๆครับแล้ววันนี้นะครับเราเห็นแล้วว่าเครื่องเอน้า e c o s p h e r ยนะครับมีความสุดยอดอย่างไรนะครับก็ต้องบอกนะครับว่านะครับวันนี้นะครับ ถ้าบ้านของเราอยากมีความปลอดภัยเรื่องการกินน้ําดื่มตลอดจากนี้และต่อตลอดไปไม่ต้องกังวลนนะการซื้อน้ําขวดมาไม่ต้องกังวลว่าเครื่องกองน้ํามันจะกองและสะอาดเพราะเราไม่เห็นถูกไหมนะครับเราให้เครื่องนี้ครับ ecosphere er ครับทําหน้าที่เป็นไตที่2แทนเราเป็นไตแทนลูกๆของเราเป็นไตกองของเสียให้พ่อแม่และคนที่รักในบ้านของเรานะครับแล้ววันนี้ครับ ผมโก้งรัมพสิทธิ์นะครับดีดีมากที่ได้มาเล่านะครับและสาธิตเครื่องกรองน้ําอีโคเซียให้เราดูวันนี้นะครับนะครับก็นะครับดีดีมากนะครับและหวังว่านะครับเครื่องกอน้ําตัวนี้นะครับจะติดตั้งอยู่ในบ้านของเราทุกคนเพื่อความปลอดภัยเพื่อสุขภาพของตัวเราและของไตของเราและของคนที่บ้านจากนี้และตลอดไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ